สวัสดีครับ พี่ๆอาจารย์ทุกท่าน ผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้ผมจะพาทุกท่านศึกษาและสะสม มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน มีดวาระรุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์ปี 2561 ขนาด 2.5 นิ้ว ด้ามแกะท้าวเวสแหมเงิน ด้ามและฝักทำจากไม้เสาโบสถ์หลวงพ่อเดิมวัดตะคร้อ เบื้องต้น ฝากเพจไว้ด้วยครับ ท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัดไว้ใช้งาน ทักมาได้นะครับ หรือจะติดต่อมาทางด้าน Facebook ก็ได้ คณิตจันเขียว KC บารมีพุทธสโร รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ ไม่รับเช็คเกแท้ ได้ถูกขายถูกได้แพงขายแพงตามกำลังนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ย รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบ rare item อีกหนึ่งชิ้นผมบอกเลย ที่หลายคนเฝ้าหา ให้ดูนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสเห็นไหมครับ ไม้แห้งหมดแล้ว ไม้ด้ามและฝัก ทำจากไม้สาราโบสถ์ หลวงพ่อเดิมวัดตะคร้อ เดี๋ยวนะครับ กล้องไม่โฟกัส แสงไม่พอ นะครับ ไม้แห้งมากเลยเห็นไหม คนจะเห็นแล้วว่าไม้มันแห้ง นะครับ เป็นเหล็กอาถรรพ์ที่แบบดีมากนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บและน่าใช้มาก และหายากพอสมควร มาให้ดูนะครับ แหมยกคิ้วนะครับ แหมเงิน นะครับ สวยงามมาก แหมเต็มนะครับ ครับ สวยเคร่งขลังมาก ตอกลายเสมาเต็มใบ ตอกโค้ดไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเราจะเห็นอยู่ว่าเป็นโค้ดเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ดาวกระจายแล้วตอกตัวพอพานไว้ นะครับ ฝั่งหนึ่งตอกหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เอ้ย รอพอพัดนว อีกฝั่งหนึ่งตอกยันและตอกเลขไว้ แต่ผมให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่ามีดเนี่ยมันดียังไง มันทำไมมันต้องมีไว้ เป็นหนึ่งใน rare item ที่ต้องมีไว้นะครับ ชนวนมวลสารมีดหมอพญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ย 1ตะปูสังฆวนรโบสถ์มหาอุดเป็นโบสถ์สมัยยุคเก่าที่มีประตูทางเข้าหรือทางออกแค่ทางเดียวเท่านั้นเขาเรียกโบสถ์มหาอุด ลำดับที่2ตะปูโบสถ์วัดตะคร้ออำเภอไผ่สาลีสมัยที่หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างเอาไว้ ลำดับที่3น็อตยึดหัวเสาจากวัดตะคร้ออำเภอไผ่สาลี 4เหล็กตะแกรงเผาศพเหล็กตะแกรงเผาศพนี่บอกเลยมาทำมีดนี่แบบ แรงมาก 5เหล็กดึงคอศพผ่านการใช้งานมาแล้ว28 ปีจากวัดวังน้ำเต้าเป็นวัดพระอาจารย์เอจังหวัดพิจิตรนะครับลำดับที่6เหล็กพลิกศพวัดห้วยด้วนชิ้นนี้ผ่านการใช้งานมานานหลายปีผมบอกเลยแต่ละชิ้นนี่แบบแรงมาก 7 ตะปูเผาผีตายโหงจากวัดห้วยด้วน 8 กำไลสำริดสมัยอู่ทอง เป็นกำไลข้อมือที่ติดกระดูกแขนไว้นะครับ มีกระดูกแขนยังอยู่นะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ 9 มีดดาบโบราณสมัยอโยธยา สำริดปอกลัดกัน สำริดเป็นปอกลัดกันเป็นมีดโบราณนะครับ 10 โซ่ตัวนักโทษอุจกัน เรือนจำนี้ปัจจุบันมีอายุมากกว่า100 ปี แรงผมบอกเลยแรงมาก 11 ชนวนทองล้นเบ้าหล่อพระประธานภายในอุโบสถวัดห้วยด้วน 12 เหล็กช่อฟ้าอุโบสถวัดวังน้ำเต้าจังหวัดพิจิตรโอ้โหแต่ละอย่างนี้แบบของแรงนะถ้าคนศึกษามีดมาจะรู้ว่ามวลสารพวกนี้ทำมีดเนี่ยแรงมาก 13 ชนวนเก่าหลวงพ่อพัดเก็บสะสมไว้ 14 ยอดปีฉัตรทองจังโก้เป็นทองที่ โดนฟ้าผ่าด้วยพระธาตุดอยแก้วอำเภอ แม่ทะจังหวัดลำปาง 15 แท่งชนวนมวลสารหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ 16 มีดเพชฌฆาตฆ่าสุกรใช้ปิดชีวิตสุกรร่วม3 ปีเป็นมีดที่แบบผ่านการฆ่ามาเยอะมากนะครับ 17 ผานไถนาโบราณเชื่อว่าทำอะไรจะผ่านไม่ได้โดยสะดวกพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกันเป็นดีผานไถนี่คนทำมีดจะรู้อยู่ต้องมีนะครับถ้าเป็นมีดที่หล่อเนี่ยผานไถต้องมี 18 ตะปูพุทธคุณเป็นตะปูกุฏิหลวงปู่หมุนจากกุฏิเก่าสมัยท่านจำวัดอยู่ดอนอาลาง ได้พุทธคุณจากการสวดมนต์ภาวนาทุกเช้าค่ำ 19 ตะปูพระอุโบสถเก่าหลวงพ่อเดิมสร้างไว้ที่วัดตะเคอ ลำดับที่ 20 ตะปูสังฆวรนอนเนื้อชิน ลำดับที่ 21 เหล็กยอดเจดีย์เก่าจากนครปฐมโหแต่ละอย่างนี้แบบแรงมากเลยนะผมบอกเลย จากที่ฟังผมพูดก็ดูไปพลางๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วมาดูเป็นทางด้านมวลสารกันมีดนะครับมวลสารกันมีดก็เยอะ เดี๋ยวผมข้ามไปเลยดีกว่า เอาจะเป็น พระเกจิที่เสกมีดชุดนี้มั่งดีกว่านะครับเห็นไหมครับโค้ดเนี่ยชัดมาก มีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนหลวงพ่อสนมวัดพระปางเหลืองหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้หลวงพ่อทองคำสุวัจโจจังหวัดสุรินทร์หลวงพ่อแสวงวัดโพแดน หลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วนี่ก็เก่งมีดนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกัน หลวงปู่แม่น วัดถ้ำอมรรัตน์จังหวัดเพชรบูรณ์หลวงปู่อุดมทรัพย์วัด เวฬุวันจังหวัดศรีสะเกษหลวงปู่อุดมทรัพย์นี่ก็ทำมีดก็แรงเหมือนกันนะครับ ต่อไปหลวงปู่พรชัยจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็หลวงปู่ธีรบูลจังหวัดเพชรบูรณ์และหลวงพ่อขวัญเมืองศิษย์หลวงปู่หมุนหลวงพ่อกำจัดวัดป่าศักดิ์ชัยนาทที่หลวงพ่อกำจัดนี่ก็ท่านก็เก่งแล้วก็เกจิอีกหลายรูปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับเห็นไหมครับการตอก นะครับการตอกละเอียดมากนะครับ เกล็ดกระดี่นี่เรียงพอดีเป๊ะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะโคดหน่อย สัน ให้ดู ลายเสมานะครับเห็นไหมครับ ตอกเลขตรงนี้ ทุกเล่มจะตอกเลขประมาณนี้ นะครับ ถือว่า เจ้าของเก็บได้ดีมากครับแหมเงินนี่ไม่ดำเลยนะครับ ถือว่าเก็บได้ดีผ่านการเก็บมาอย่างดียังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเล่มนี้ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งปิดไปแล้วเดี๋ยวผมรอ 1.5 มาเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมแล้วก็เดี๋ยวจะได้ นำคู่นี้ไปส่งให้เขา ยังไงก็วันอาทิตย์นี้เจอกันนะครับจังหวัดชัยนาทงานประกวดพระเครื่องโต๊ะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนส่ง1โต๊ะนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนคลิปหน้ามาดูมีดหมอเหล็กพญาอาถรรพ์ขนาด 1.5 นิ้วกำลังน่ารักพกง่ายแต่ราคาไม่น่ารักนะครับก็แบ่งปันได้แต่มีคนปิดแล้วเดี๋ยวถ้าท่านใดจะหาจะเอาไว้ก็ทักมาได้เดี๋ยวหาให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ